Kia ora Aotearoa ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่จากเมือง Dunedin ประเทศนิวซีแลนด์ครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าอีกวันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขับรถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ซึ่งดูจากพยากรณ์อากาศแล้วก็มีเมฆเยอะเลยทีเดียว โอ้แม่เจ้า Google พาขึ้นเขาเลยฮะ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะไปที่ Tunnel Beach นะครับ ตามที่ในหนังสือเขียนไว้เป๊ะ ว่าการวางผังเมือง Dunedin เนี่ยเขาวางผังแบบยุโรปนะครับ ก็เลยทำให้การตัดถนน ตัดไปเป็นเส้นตรงไม่ได้สนใจภูเขาเลยนะฮะ แต่นี้ก็คือขึ้นมาตามไหล่เขา แต่ว่าหมู่บ้านนี้คือเป็น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เป็นตารางสี่เหลี่ยมนะฮะ โอ้นี่ก็คือเมือง Dunedin ยามเช้า
ไปต่ออีก
โอ้ subway เปิดแล้วด้วย
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
subway นี่มันยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน Tunnel Beach turn left สามร้อยเมตร ว้าว ตอนนี้ก็เห็นทะเลแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้าย
โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งไหนนี่ ปรากฏว่า track temporary closed ครับ for maintenance ก็คือเขาซ่อมแซมใหม่นั่นเอง โอ้ เสียดายจัง นี่ ระหว่างทางก็มีวิวให้ดูอีกแล้วนะครับ โอ้โห ข้างล่างนี้ก็คือเมือง Dunedin นั่นเองนะครับ เขาสร้างบ้านกันบนเนินเขาภูเขาจริงๆเลยเนี่ย slope ก็คือมีความชันมาก มีรถบัสวิ่งด้วยนะครับบนเนี่ย เมื่อกี้ก็คือวิ่งผ่านผมไปคันหนึ่ง มีทั่วถึงเลย นี่ดีไม่ดีผมขับอยู่บนถนนที่ชันที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้เป็นเป็นถนนที่ชันที่สุดในโลกนะ มันยังชันขนาดนี้นะ
อีกสองร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ขับลงเขาก็คือหูอื้อเลย ต้องกลืนน้ำลายไปพลางนะครับ พอเปลี่ยนระดับความสูงเนี่ย ในแผนที่ไม่นึกว่ามันจะเป็นภูเขานะครับ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
คิดว่ามันจะเป็นเอ่อ คิดว่ามันจะเป็นที่ราบธรรมดา มองไม่ออกว่าเป็นภูเขา
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
โอ้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่คาบสมุทรโอตาโกนะฮะหรือว่า Otago Peninsula นะฮะ ก็จะเป็น
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
คาบสมุทรเล็กๆที่ยื่นออกมาจาก เมือง Dunedin นะฮะ ซึ่งก็มีทะเลให้ดู ยามเช้า เขามีคำแนะนำว่าให้ไปบริเวณที่มันเป็นที่ต่ำก่อนอ่ะ lowland เอ้นี่ Otago Peninsula ฝั่งนู้นนะครับอีกฝั่งของทะเลอ่ะเนี่ยก็คือเมือง Dunedin ที่ผมพักนั่นเอง ก็ฝั่งนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็นแหลม เป็นแหลมแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ใหญ่ๆหน่อยมันก็เลยเรียกว่าคาบสมุทรมันไม่ได้เรียกว่า cape มันเป็น peninsula นั่นเองนะฮะ เดี๋ยว ไปดูอะไรเราไปดูอะไรเนี่ย จริงๆอ่ะมันจะมี ศูนย์นก นกอะไรแล้ว นกอะไรแล้วไม่รู้เป็นนกเขาบอกว่าเป็นนกที่บินได้ที่ใหญ่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หน้าตาคล้ายๆนกเพลิแกนหรือนกกระทุง แล้วก็ มันก็จะมีเพนกวิน แล้วก็มันก็จะมีแมวน้ำแต่ว่าไม่รู้ตอนเช้าๆอย่างนี้มันตื่นหรือยังเนาะ มันหลับอยู่ตรงไหนในรูหรือเปล่า มันคงยังไม่ออกมาหากินทำงานหาเงินเนาะ ตอนนี้ก็คือขับรถเรียบริมฝั่ง Otago Peninsula เลยนะฮะนี่ให้ดูฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นของทะเลก็คือเมือง Dunedin นั่นเองนะครับที่ผมไปพักนั่นเองที่ผมพักอยู่นั่นเองนะ รู้สึกว่าเขาทำดีจังเลยอ่ะตรงเนี้ยเป็นถนนนะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ที่สำหรับคนเดินคนวิ่งนะเห็นไหมครับก็จะมี คนเนี่ยออกมาวิ่งกันจ็อกกิ้งกันตอนเช้านะมาเรื่อยๆเลยนะครับก็จะเป็นที่สำหรับไว้เดินไว้วิ่ง น่าจะไว้สำหรับปั่นจักรยานได้ด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นถนน เล็กๆแคบๆหน่อยนะครับสองเลนนะ แต่ก็รถก็ผ่านไปผ่านมาได้ เป็นแบบที่ริมน้ำ เออดีตรงนี้ ตรงนี้ก็มี คนจูงน้องหมามาเดินเล่นนะ อ่าถ้าแบบนี้ก็คือเขา กำลังซ่อมถนนนะครับ ก็ต้องรอสัญญาณไฟแดงไฟเขียวเนี่ยไฟเขียวแล้วเราก็ไปได้ แสดงว่าฝั่งนู้นเนี่ยที่จะสวนทางกับเราเนี่ยก็จะไฟแดงนะครับ เพราะว่าเขาจะเหลือแค่เลนเดียวนะครับ คล้ายๆกวางเรนเดียร์นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาซ่อมกันตรงเนี้ย นี่เขาซ่อมถนนอยู่ ก็จะขับได้แค่เลนเดียว ฝั่งนี้เขาก็จะรอเรา มันก็จะเป็นไฟแดงทางฝั่งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเวลาเขาซ่อมถนน แล้วมันเดินรถได้ทางเดียวนั่นเอง มีคนปั่นจักรยานด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ทำให้ผมคิดถึงเกาะยอที่บ้านเลย <laughs> เป็นถนนเลียบริมฝั่งทะเล แต่ของบ้านเรามันไม่มีไอ้ลู่วิ่ง ทางวิ่งด้านข้าง ถ้าทำทางวิ่งด้านข้างสำหรับคนวิ่งสำหรับคนปั่นจักรยาน พาสัตว์เลี้ยงมาเดินอะไรเงี้ยก็ดีมากเลยนะฮะ นี่ก็ ถ้ามีก็จะดีมาก ที่ทำให้นึกถึงเพราะว่าเป็นทางที่คดเคี้ยววกไปวนมานะครับ สำหรับคนที่ เวียนหัว เวลานั่งรถนะครับ อ้วกแน่นอนฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มเวียนหัวแล้วเนี่ย เพราะว่าคดเคี้ยวเหลือเกิน โอ้สวยงามมาก นู่นเลย ไกลตรงนู้นเลย เดี๋ยวต้องขับไปให้ถึงนะ ฝันให้ไกลขับไปให้ถึงนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ถึงจะมีเมฆเยอะแต่ก็ยังมีแสงแดดอยู่ไกลๆนะครับ มีเรือยอชต์อยู่ตรงกลาง ลำน้ำที่นิ่งเงียบสงบนะฮะ ตอนนี้อยากจอดรถจังเลย อ่าเนี่ยมีที่จอดรถแล้ว ขอจอดรถสักครู่นะฮะมึนหัวมากแล้ว ยังไม่ทันถึงนะครับ โอ้แวะมาจอดดู ดงดอกลูปินนะครับเนี่ย สวยมาก ดอกลูปินสีเหลือง โอ้ เนี่ยจริงๆมีมาตลอดทางเลยนะ แต่เพิ่งได้แวะจอด เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบริเวณ ส่วนหัวของคาบสมุทรโอตาโกแล้วนะครับ ซึ่งเป็น บริเวณศูนย์วิจัยแล้วก็ เพาะเลี้ยง Observatory นก อัลบาทรอสนะครับ ที่ผมบอกว่านกชื่ออะไรก็ไม่รู้หน้าตาคล้ายนกพาลิแกน แต่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็เป็นนก ที่บินได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ก็คือนกอัลบาทรอสนั่นเองนะครับ มันก็จะตัวสีขาวนะครับ ตามชื่อมันนะ alba ก็คือแปลว่า แปลว่าขาวนั่นเอง ส่วน tros นี่แปลว่าอะไรไม่รู้นะ alba เช่น เช่นคำว่าอัลบูมิน อัลบูมินก็คือไข่ขาว alba ก็เลยแปลว่าขาว แปลว่าเป็นภาษาทางละตินอย่างเงี้ย ตรงนี้ทำถนน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปลายสุดของคาบสมุทรโอตาโกนะฮะ จริงๆเขามีเพนกวินให้ดูด้วยตรงนี้ วิวข้างนอกสวยมาก เป็น blue penguin นะครับ ก็คือถ้าที่ออสเตรเลียมันก็จะเป็นไอ้เจ้า fairy penguin หรือเพนกวินนางฟ้านะฮะ หรือว่า little penguin นั่นเองนะ เป็นเพนกวินสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกนะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ย ก็จะเรียกว่า blue penguin นะ มันก็จะอยู่ในทะเลแทสมัน มันก็จะคล้ายๆที่ดูที่ออสเตรเลียนะครับ ที่เกาะฟิลิปไอแลนด์ มันก็จะมาตอนช่วงค่ำๆ พอช่วงตอนเช้าอะไรเงี้ย มันก็ออกหาอาหารเนาะ นี่ เอ๊ะ นี่มีตำนานสมัยก่อนด้วย วาฮิเตาคาอะ Treasure Place อ่า มีตอนประมาณปีพันแปดร้อย อ๋อ นี่เขาบอกว่าบริเวณนี้เนี่ย East Coast of the South Island เนี่ย เป็นที่ที่ในช่วงปีพันแปดร้อยเนี่ย ก็มีชาวเมารีอพยพเข้ามานะครับ ประมาณ สองพัน คน แล้วก็มาสร้างหมู่บ้านเนี่ย เขาก็มากับเรือแคนู แคนู ถ้าเป็นแคนูอพยพเนี่ย มันก็จะเป็นเรือลำใหญ่ๆอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแคนูไว้สำหรับรบเนี่ย แบบสำหรับทำศึกรบกันเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็นี่วิวสวยมาก สวยไหม สวยเนาะนี่เขาปลูกต้นไม้ เขาจะมีพวกบ้านเพนกวินด้วยนะ อันนี้นกนางนวลนะครับ ไม่ใช่นกอัลบาทรอสนะครับ นกอัลบาทรอสน่าจะตัวเบลเลอร์เบล่ากว่านี้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน เผื่อได้ดูแมวน้ำนะฮะ มีคนขึ้นมาด้วยอ่ะ เขาขับไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้โห นกเยอะมาก มันจะขี้ใส่หัวไหมเนี่ย เหมือนมันเป็นช่วงหาคู่หรือมันอะไรของมันเนี่ย เยอะมากเลย นี่ขี้นกทั้งนั้นเลยเนี่ย เธอ เธอทำอะไรกันอ่ะ ผมร้องจริงจังมากเลยนะเนี่ย โห โหนี่เยอะมาก เราจะเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่า เยอะมากเลย ทะเลสวยมากครับ ด้านบนมีประภาคารด้วย มี lighthouse ให้ดูน้ำทะเล สวยมาก เป็นนู่นก็คือเห็นแผ่นดินไป ตรงนู่นเลยนะฮะ โหตรงนี้นี่อยู่กันเยอะมาก เนี่ย โอ้ เนี่ยตรงนี้เยอะมาก โอเค ไปจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูบนประภาคารรู้สึกว่ามันจะลงไปด้านล่างได้ด้วยนะฮะ เหมือน ลงไปก็อาจจะมีแมวน้ำนอนอยู่อะไรเงี้ยที่เคยเห็นในรูปภาพนะครับ เอาให้ดูนี่อีกทีนึง เอ๊ะนั่นข้างล่างแมวน้ำหรือเปล่านะ
มีแมวน้ำด้วย นั่นไงแมวน้ำ เอาเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างฝั่งนู้นดีกว่านะฮะ นี่มีแมวน้ำด้วยเนี่ย
อ๋อ นี่มีลูกนกด้วย อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน เอานั่นคือลูกนกนะครับ ไม่ใช่นกกีวีนะครับ ที่ขนปุกปุยนะฮะ ก็คือลูกนกนี่นี่เองนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร Royal Albatross Center นะครับ เขาก็จะเปิดตอน สิบโมงสิบห้านะครับ แล้วก็ปิด ตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะ ก็ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ ประตูก็ปิดหมดเลย เราลงไปไม่ได้เลย ก็อ่ะ ไม่ลงก็ไม่ลงไปที่อื่นแล้วกัน เนี่ยทางนู้นก็ประตูปิด ตอนแรกคิดว่าลงไปบนหาดทรายข้างล่างได้
มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างใต้ด้วย เอ๊ะมันคราบอะไรหรือเปล่าหรือว่าสาหร่าย แค่เป็นเส้นๆเลยเนี่ย เป็นสาหร่ายนะฮะ ตรงนั้นมีสาหร่ายเป็นเส้นๆเลย นี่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  โอ้น่ากลัวสิ ไอ้นี้มันก็คือไอ้สาหร่ายที่มีข้างใต้หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าคราบ นี่เห็นไหมฮะเนี่ยนี่สาหร่ายเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเมื่อกี้เห็นแมวน้ำด้วยนะครับ ไหนลองซูมไปอีกที จะเห็นแมวน้ำอีกหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ อาจจะพอนอนอยู่แล้วก็ไม่รู้นะสีเดียวกับก้อนหินนะครับ มันต้องขยับตัวมันถึงจะรู้นะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ตรงกลางภาพเลยขยับตัวนิดนึง ดูไม่ค่อยเห็น เอาไหนดูไปทางนู้นสิ นี่ไงนี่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 แมวน้ำเห็นไหม นี่นี่นี่ตรงกลางเลยขยับด้วย ท่านน่ะกำลังเงยหน้าอยู่เห็นไหมครับแมวน้ำน่ารักจังเลย โอ้ถ้าลงไปข้างล่างได้เนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้เลยนะครับเคยเห็นในรูปถ่ายอ่ะมีคนลงไปถ่ายข้างล่างได้ด้วยอ่ะ แต่ตอนเนี้ยประตูมันปิดอยู่ก็เลยลงไปไม่ได้นะฮะ นั่นหันหน้ามาแล้วเมื่อกี้ น่ารักจังเลย มามีตรงอื่นอีกไหม พอดีตรงนั้นมันขยับก็เลยเห็นชัดนะฮะตรงอื่นไม่มีแล้ว โอเค สาหร่ายเต็มเลยเนี่ยตะไคร่น้ำ